กาสวัสดีจ้า ยายผิวนะคะยายผิวยายรวยแวะมาหาน้องสาวเพิ่นอยู่ อยู่บ้านดงบักแงวจ้าแต่น้องสาวเพิ่นว่าบ่อยู่พี่น้อง น้องสาวเพิ่นว่าบ่อยู่ น้องสาวเพิ่นลงกรุงเทพจ้าแวะมากินข้าวยายผายอยู่อยู่แม่
ไปกรุงเทพนั่นล่ะ
ไปกรุงเทพนะจ๊ะอืม
แป้งเอาลงกรุงเทพ
แวะมากินข้าวจ้า
ของเธอเฮ็ดบัตรแต่ใจแหละ เช้ามือแดด มึงแม่มันก็ไม่ออกจ้ะ
แวะมากินข้าวหาตำบักทั่วบักแตงมีบ่
มีหมดเตะกันเลย
บักทั่วดิ กินข้าวกับปิ้งไก่ก็ได้ชุบปิ้งไก่มาเลย ขายโลเท่าไหร่นะ
จักเขาก็บ่เคยขายเป็นโลจักเทื่อมีแต่ขายเป็นกล่องเฮ็ดขายในตู้พุ่นละ
เขาเฮ็ดเป็นธง
กองเท่าไหร่
เขาเฮ็ดกล่องละสิบกล่องละซาวเขาเฮ็ดนั่นแหละ
อันนี้บ่ทันได้พัดออก
พัดแม่มันแหละ
ออก
เขาบ่ขายเป็นโลพี่น้องขายเป็น กองกากองละสิบกองละซาของผู้ใดน่ะ
ของผัวผู้เดียวจ้า
ของผัวเจ้าผู้เดียว
โดย
แล้วก็พัดอัน แม่มันออกบ่ คัดแม่มันออก
แม่น
อันนี้พัดแล้วละ
นี่พัดแป้งออก
พัดแป้งออกแล้วละ
ป้าบังลาบ่เห็นใช่บ่นั่นแม่นะลูก
อันนี้พัดแป้งออกแล้ว
แม่นพัดแป้งออกแล้วเขากลับมา
บัดแล้วเขาไปให้กินมันบ่มีแป้งบ่ซั่นบ่เหนียวนุ่ยๆบ่
เอาก็คือแป้งสิงคโปร์เฮาที่เฮาอันนั่นเด้
นั่นแล้ว บัดทำไปขัวไปโมกขึ้นแหม
เอาเขาก็ล้างจ้า
ล่างเนาะ
เออล้างแล้วมันก็ออกเลยแล้วมันก็น้ำมันก็ขาวเลยล่ะ
อันนี้คือลูกเย็บผายนะคะ
สบายดี
<laughs>
สบายดีบ่ลูกเอาผ้าให้แล้วอันนี้พี่น้องมา
เย็บผายในโรงงานลงเทจากมือแล้ว
เพิ่นไปได้สองอาทิตย์เพิ่นไปได้สองอาทิตย์ปลายแล้วสิสามอาทิตย์ละ
สิได้ขึ้นมาอยู่
ว่าเดือนหกเพิ่นว่า
เดือนหก
แม่น
ไปต่อบัตรหยังแล้วก็สิเดือนหกเพิ่นจะสิขึ้นมา
แม่นลูกสาวหลาเพิ่นสิมาส่ง แต่เฮาน่ะ อยากไปกับผัวบ่ไปเลยอยู่เพื่อนเพิ่นให้เผาเพื่อนบาดนี้ เลยอยู่เพื่อนก่อน
มันเริ่มเป็นแม่เป้งแล้วเนาะ
แม่น
แค่แอบได้มาเพ่งมัน คือจะยิบไปบ่อน มันบ่เบื่อบ่
โอ้ยเฮาละเมื่อยกินละ
สิเบื่อยังแป้ง
เฮาละเมื่อยกินละเพิ่นก็ยังว่า
เขาเจ้าขายเป็นกล่องพี่น้องกล่องละสิบพันสามพัน เขาเจ้าขายอยู่หน้าทางแม่นบ่
โดย
เฮ็ดได้ประมาณจักกล่องนี่
ฮะโอ้ยหลายแล้ว
หลายเนาะ
หลายแล้ว หลายเติบอยู่ คันทำหมดคันเฮาขายบ่นี่ได้อยู่ว่าง สองสองแสนปลายพุ่นน่ะปะ สองแสนห้าบ่อยู่ละ
อืม
คันเฮาเฮ็ดกองขายในตู้นะ ก้อยไข่มดแดงแล้วชูยายกิน
ประมาณสองแสนป่าย
ก้อยไข่มดแดงแล้วชูยายกิน
ไม่เท่า
เนี่ย
กล้าดู สร้างเอาประมาณจักโลเนาะ
ป้าลูกสาวขอยอยู่ใส่เนาะ
บ่ได้มีกิโลบ่
ลูกสาวไปไหนเนาะ
สร้างเจ้าตัวใหญ่
เธออยากเมาเมื่อยไหม เดี๋ยวเขาไปแวะกินข้าวกันด้วยพี่น้อง อันนี้คือเฮือน เฮือนน้องคุณแม่นะจ๊ะ ตอนที่มาอัน มางานที่ผัวเพิ่นตายแล้วพี่น้อง นี่แหละจะขาบ้าน บ้านแม่ บ้าน น้องคุณแม่จ้า ทำ ทางผ่านพี่น้องทางผ่านสิไปวัดเนาะวัดป่าก็เลยแวะมากินข้าว นี่แหละพี่น้องมองเขาขายเขาเจ้าขายหน้าทางเนาะ ขายไข่มดแดงหรือว่าขายของป่า ยามเห็ดออกยามดอกกระเจียวออก วางตะกี้นี่พ้นบ่ได้ตกบ่
ตกหน่อยหนึ่ง
โอ้แม่นตกแห้งแล้วเนาะเห็ดปัวเห็ดเนาะ
เออ
เห็ดบดดอกกระเจียวเนาะ
ตกบนดินบนไล่ๆ ตกคนแผ่นดินเนาะบนลาย
อู้ทั้งบ้านจนน้ำอ่างให้นะ
คันแนวนั้นเธอดอกกระเจียวมันก็เต็มตู้แล้วนี่
เขาเจ้าขายจักรจันทร์
ร้อยละเจ็ดสิบ
ร้อยละเจ็ดสิบพันบ่
แม่น นี่ไปนั่น
ร้อยหนึ่งใบนะ
โดย
อ๋อ
ไอ้ร้อยหมด
แสนจะขายนี่ไดนะนี่บ่
อันละห้าสิบ
ในแสนห้าสิบนะเบิดหันนะ
โดย ตกนึงตกหนึ่งห้าสิบ ตกหนึ่งห้าสิบ
ตกหนึ่งหาสิบพันพี่น้องหาสิบพันกับบ่ฮอดร้อยบาทสำเนาะร้อยบาทก็ หกสิบสามพันนะอืม
นี่มันบ่ได้ฮอด
มีแต่ไข่ใหญ่ๆพี่น้อง
ไอแชน
ถาดละห้าสิบพันก็ประมาณเจ็ดสิบบาท มีแต่ไข่เนาะ
มีแต่ไข่แต่อันนี้ก็มีแต่ลาย
ไข่ใหญ่ๆ
แสนสาม แสนสามไปซื้อทงยางแต่ยังแสน
พอซื้อบ่พี่น้องอยู่ไทยย่างแพงด้วยนี่นะ ตกหนึ่งหลายบาทนี่โลหนึ่งเนาะ อันนี้เขาเจ้าขายอยู่แคมทาง
ได้เจ็ดแปดสิบ เอาเอานะ ไปไปนะเกาค่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้ลูกนี่นี่
นี่แหละมองเขาเจ้ามาขายของป่านั่งขายริมทางเนาะ อันนี้ก็ทางขึ้นเวียงทางหลักสิบสาม แวะกินข้าวแล้วจังสิได้ไปต่อเนาะจ้ะเนาะ พอของยังเต็มรถอยู่เลย แวะมาเบิ่งอีกก่อน ผัวไปแย่บ่
โดย
แย่ไปขายหน้าทางพี่น้อง กินกินกินแล้วก็ไปต่อ ไปกินข้าวก่อนจ้ะ
พี่น้องกินข้าว
กินข้าวเลยกินข้าวก่อน
อีแม่มากินข้าวนะมีแม่
แม่ ยา
แม่กินข้าวอยู่ให้น้องสาวไม่ใหญ่ครับ
น้องน้องสาวคุณยายแต่เราไปอยู่แล้วเราไปกรุงเทพ เจ้ากรุงเทพ
ลูกเรากินนะ ยังเราก็ได้
นี่เออ
ต้องมาไปลูกเราล้าง ไปอยู่
เอาวง แย่บ้างเบิ่งไว้มือให้คอยเนี่ยจะได้รถใหญ่บ่ ฉันบอกใครนะบ่ได้รถใหญ่ก็ได้
เบิ่งแม่น
เบิ่งให้คอยนะ เจ้านี่มีผู้มีผู้อุ้มชูเจ้ามีผู้ชวนได้รถได้รถใหญ่มาจ้ะ ได้ชิบอยากหัว
ให้ทำได้รถพ่วงบ่
คือแม่เนาะ อันนี้
แต่ข้าวตะกี้แล้วแต่โหลงไปจะข้าวบ่มีอย่างพอ เจ้าที่มีเอ้ยน้องชวนชูจะได้รถใหญ่
ว่ามันเป็นเส้นคือกันกับจะตามมันเกิดแล้วว่ามันมันนี่แล้วมันต่าง
จะได้รถใหญ่
ให้พาไปแบบนี้
จะอยู่กรุงเทพคน
ลงไปหาเราอยู่กรุงเทพ โทรไปเลยโทรไปหาเรา
เราถ่ายรูป
ประเภทอะไรเด้อ ประเภทเอาไม่เท่าไว้เด้อเมื่อโทรไปเลยมา
แจกขนมก่อนนะคะ แจกนี่ก็ได้บุญจ้า เดี๋ยวเอาไปขึ้นโต๊ะน้ำเนาะแจก หน่อยหนึง น้องท้ามาแจกน้องอยู่ไหม ไปใส่มาอีกมาเด้อขนมขนม เด็กเด็ก เอาเอาย่างลานนี่นี่ นี่ให้น้องนี่นี่ นี่เออ เอาให้
ใจเด้อนะแม่นุกมือถูก่อนลูก
เออเออ จ้า โดย เออ ไอ้ผู้น้อยเออ
ดูเอาลูกเออ ไปบัดนี้
ใช่ได้เด้ผู้อุ้มน่ะเด้เออ
แจกมันเบิดกูคนละแม่
แจกมันเบิดทุกคน
ไอ้เอื้อยแน่เอื้อยเจ้าบุญเนี่ยนะ
นี่ให้เอื้อยนะให้บังคับน้อยให้ร้อยน้อยแล้วก็ให้เอื้อยแน่ เอา เนี่ยใช้เอาให้
ไอ้ เด้ผู้อยู่ในในในอุ้มเด้ผู้เอ้ยอุ้มเด้อืม
น้องเอ้ย
ให้เพิ่นทุจ้าก่อนนะให้เพิ่นทุจ้าก่อนให้เพิ่นทุจ้าก่อน
เออ
ทุจ้าก่อนทุจ้าทุจ้า ทุจ้า
เออ
โอ้ยิ้ม
ไกเด้อค่ะลูกไกเด้อไอ้เอ้ยค่ะ
ว่าคือว่าเป็นว่าเป็นแหละ
กำลังเย็นเอิ้นแต่แม่เนี่ยนี่ เอิ้นแม่แม่อะไรอยู่
โอ้ยฮ้อนเด้
เดี๋ยวยังมีอีกเด็กยังยังจะคนเด็กน้อยยังจะคน
โอ้ยหลายกินแล้วนะ
อันยังแรกไปปั๊มน้ำมันเขาจะไปซื้อกาแฟให้
ช่องเด็กนะยังไปชื่อ จะขับไปซื้อกาแฟบ่ของเด็กอ่ะนะ
ยังเหลืออีกคนสองคน
กินขนมลายแท้นี่ค่ะอ้วนให้กินขนม
อ้วนให้กินขนม
อ้วนไปทางไหนอ้วนมา
เอามาเอาขนมกับน้องก่อนมา เอาขนมกับน้องก่อนอ่ะให้ทานยิบให้อย่างละสองอ่ะเอออย่างละสอง เออ อย่างละสองเลย เอาอีกขนมเดียว มาเอาขนมไม่ไหว เอาฮัม อืม หามาเอาขนมก่อนดีไหม เออวางไว้ให้อ้าย วางไว้บนอ่ะเออ
อ่านเบิดแล้ว
กินข้าวเรียบร้อยเนาะก็สิได้ไปต่อนะจ๊ะ
ว่าน่าจะดังที่ท้องขนาด เออ อ่ะกิน
เก็บท้องเหรอบ้า
มันเล่าอยากยันแล้วพิษท้องเรา
แล้วแล้วบาทอิ่มแล้ว
เอา
เหลือหน่อยนึง
อันนี้คือเฮือนน้องสาวคุณแม่นะจ๊ะ แต่เพิ่นไปกรุงเทพ บ้านเลขที่ หน่วยสิบหนึ่งเก้าศูนย์
สิบห้าพัน
ผมลงสิบห้า
แต่ว่าได้พันทิมนะ แม่คนที่
ตุ้ย
แม่
เอามั่มมั่มลูกมั่ม
แดง มัมมัมมัม
มีคน
มันจะคำลิ้นน่ะละตีจะบ่ได้เนื้อ
ใส่ใจละ
อันนี้นี่นี่นี่ลูก
มันจะอิ่มได้บ่อย ลุงจะสิเบิดกล่องเหลือน้อยนึง
อ่ะขนมมาบุกิน
อันนี้อ่ะ
เออ
ให้มัน
เออ
นี่นี่กินนมนี่
เอาไว้ บุกินบุกิน
มันอิ่มมันอิ่มนมกินบ่ละ
เออพอ
มันอิ่มนม
กินเท่าอีปูก่อน นี่นี่เท่ากินนะได้นี่ ปู
หลังจากกินข้าวแล้วก็จะไปต่อนะจ๊ะเพิ่งมาได้ครึ่งทางจ้ะพี่น้องจ๋ามาถึงหนึ่งสุรภาจากกันนะจ๊ะกันขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะค่ะโดยสบายดีจ้า